สวัสดีครับบังวานจากตรงเป็นตุงนะครับ วันนี้ไปที่กะฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับ ไทยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟิลิปปินส์นะครับ โดยไทยนั้นต้องบังคับชนะถึง สอง ลูกนะครับ บางมองว่าด้วยศักยภาพทีมนะครับ และก็ฟอร์มจากนัดแรกนะครับ ถ้าไม่ rotation นักเตะนะครับ ใช้ผู้เล่น สิบเอ็ด คนแรกที่เจอกับ บรูไนนะครับ คาดว่าเปิดบ้านนะครับ สอง ลูกไม่น่าจะเพียงพอกับทีมชาติไทยนะครับ นัดนี้ชาติไทยทีมชาติไทยยิงเละแน่นอนนะครับ ให้ไปที่ทีมชาติไทยและก็สกอร์สูงครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งบรูไนนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินโดนีเซียนะครับ อินโดนีเซียบรูไนนั้นนัดแรกนั้นเล่นได้ดีนะครับ เล่นได้ดีแล้วก็มาแผ่วปลายนะครับ โดนทีมชาติไทยนั้นยิงท้ายเกมรวดเลย สาม เม็ดนะครับ นัดนี้บางมองว่าอินโดนีเซียถึงแม้จะต้องชนะถึง สี่ลูกขึ้นไปนะครับ บางมองว่าไม่น่าจะถึงนะครับ บรูไนน่าจะสูสีกับอินโดนีเซียนะครับ แล้วก็ไม่น่าจะแพ้ขาดไปที่บรูไนครับ กับสกอร์ต่ำ สวัสดีครับ